ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบภายใต้เงาของป่าทึบ มีตำนานที่ยังคงเล่าขานถึงความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในร่างของหญิงสาว ความลี้ลับแห่งอาคมที่เคยถูกใช้เพื่อการแก้แค้น ยังคงวนเวียนอยู่ท่ามกลางเสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผีบาทเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กลางคืนเงียบสงัด เสียงลมกระทบใบไม้ในป่าทึบส่งสัญญาณถึงความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงาแห่งอดีตกาล ท่ามกลางผืนป่าที่มืดมิด บ้านหลังหนึ่งยังคงตั้งตระหง่านเหมือนคำท้าทายต่อกาลเวลา ที่นี่เคยเป็นบ้านของหญิงสาวที่ใครต่อใครในหมู่บ้านไม่กล้ากล่าวถึงเธอ เธอชื่อว่า ปราง ผู้เรียนรู้ศาสตร์แห่งอาคม ด้วยความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง ปรางเคยเป็นหญิงสาวที่งดงามและเต็มไปด้วยความฝัน เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ สมัยยังเป็นเด็ก ปรางถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ศรัทธาในอาคมและเชื่อเรื่องวิญญาณ แต่เธอไม่เคยให้ความสนใจกับเรื่องนี้ จนกระทั่งเธอได้พบรักกับชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชายคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นรักแรกของเธอ แต่ยังคงเป็นคนที่เธอวางใจที่สุด อย่างไรก็ตาม ความรักนี้กลับนำพามาซึ่งหายนะ ชายคนนั้นทรยศเธอไปแต่งงานกับหญิงสาวคนอื่นในหมู่บ้าน ทิ้งปรางไว้กับความเจ็บปวดและความโกรธแค้น ในความคับแค้นใจ ปรางหันกลับไปหาคำสอนของครอบครัวเกี่ยวกับอาคม วิชาที่ถูกมองข้าม กลายเป็นเครื่องมือที่เธอใช้ในการระบายความโกรธ เธอฝึกฝนอาคมจนเก่งกล้า และใช้มันเพื่อแก้แค้นจากคนรักเก่า โดยสาปให้เขาและครอบครัวพบกับความทุกข์ความทรมาน แต่อาคมนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย ความแค้นของปรางไม่ได้ปล่อยให้เธอเป็นอิสระ แต่กลับกักขังเธอไว้ในเงาแห่งความเกลียดชัง เมื่อปรางสิ้นชีวิตลง วิญญาณของปรางไม่อาจไปสู่สุคติได้ ความแค้นยังคงสิงอยู่ในบ้านหลังนี้ ทำให้วิญญาณของปรางกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่คอยทวงคืนสิ่งที่เธอเคยสูญเสีย เรื่องราวของปราง วิญญาณที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านร้าง กลางป่าทึบ ถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหมู่ของชาวบ้าน ผู้คนเล่าถึงความเฮี้ยนของเธอ ที่ไม่ได้เป็นเพียงเสียงกระซิบในยามค่ำคืน หลายคนกล่าวว่า หากใครได้เผลอเหยียบย่างเข้าไปในบ้านหลังนี้ วิญญาณของปรางก็จะปรากฏขึ้นมาทันที ราวกับเธอเฝ้ารอการมาเยือนของผู้บุกรุก ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านเล่าถึงปรางด้วยความระมัดระวัง เล่าขานถึงอดีตอันมืดมิดของเธอที่ถูกทรยศหักหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครกล้ากล่าวถึงเธอออกมาตรงๆ แต่เสียงของลมและใบไม้ที่เสียดสีกันดูเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้แทน มันเป็นเสียงของความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน จนเรื่องล่ำลือถึงความเฮี้ยนของวิญญาณปรางมากขึ้น จนเด็กๆวัยรุ่นแถวนั้นอยากลองดีกันบ้าง ในค่ำคืนนั้นเอง คืนที่ท้องฟ้ามืดมิด ราวกับเงามืดที่ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ กลุ่มวัยรุ่นสี่คน ซึ่งประกอบไปด้วย ชาญ วิทย์ เก่ง และชัด เดินเท้าฝ่าป่าทึบ มุ่งหน้าไปยังบ้านร้างที่ถูกเล่าลือว่ามีวิญญาณของปรางสิงอยู่ ความเงียบงันที่ห่อหุ้มพวกเขา ดูเหมือนจะกดดันความรู้สึก ขณะที่ลมยามค่ำคืนเย็นเฉียบพัดผ่าน พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เสียดแทงในอก ราวกับมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองมาอยู่ในความมืด บ้านหลังนั้นค่อยๆ ปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด รูปทรงเก่าแก่และเสื่อมโทรมของมัน สะท้อนถึงอดีตที่เคยรุ่งเรือง บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงซากที่ถูกทิ้งร้าง และปกคลุมด้วยเงาแห่งความลึกลับ ประตูไม้ผุพังนั้นดูเหมือนจะรอคอยการมาเยือนของพวกเขามานานแล้ว กลิ่นอายของอาคมและความแค้นที่ไม่เคยจางหาย แผ่ซ่านออกมาจากทุกมุมของบ้าน ภายในตัวบ้าน บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง สภาพของสิ่งที่เคยเป็นเครื่องใช้ในบ้านกระจัดกระจาย พื้นที่ทุกตารางนิ้วดูเหมือนจะสะท้อนความทุกข์ทรมานที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของปราง สายตาทุกคู่ต่างพยายามมองหาอะไรบางอย่างที่อาจยืนยันเรื่องราวที่พวกเขาได้ยินมา แต่สิ่งที่พวกเขาสัมผัสได้กลับเป็นความเงียบงันที่ทำให้หัวใจเต้นระรัว เงาสะท้อนของจันทร์เต็มดวงกระทบผนังบ้านที่แตกร้าว ราวกับสะท้อนความทุกข์ระทมของวิญญาณที่ไม่ยอมไปสู่สุคติ ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในตัวบ้าน ลมที่พัดแผ่วเบา ภายนอกกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นที่เลือนราง ทุกก้าวที่เดิน ราวกับถูกดูดเข้าหาอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ความรู้สึกเสียวสันหลังค่อยๆเพิ่มขึ้น เงามืดจากมุมห้องเหมือนเคลื่อนตัวเข้าใกล้ทุกที พวกเขาสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าเบาๆที่ไม่มีที่มา เสียงลมหายใจที่หนักแน่น แต่ไร้ร่างของผู้เป็นเจ้าของ เมื่อทั้งสี่คนเดินเข้าไปเรื่อยๆ ลมพัดผ่านหน้าต่างที่ไม่ได้รับการดูแล ปิดอย่างไม่เป็นจังหวะ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นผลักมันไปมา เสียงดังปึ้งปั้ง แทรกผ่านความเงียบงัน ทุกคนนิ่ง หัวใจเต้นระรัว เงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และไร้ที่มา ผ่านไปตามมุมห้อง แม้ไม่มีวิญญาณให้เห็นชัดเจน แต่ทุกก้าวที่พวกเขาเดิน เงามืดก็เคลื่อนตัวตาม ราวกับสะกดจิตของพวกเขา เสียงฝีเท้าที่ไร้ร่าง สะท้อนกลับมาในทุกครั้งที่พวกเขาขยับตัว พื้นบ้านเก่าที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้กลับส่งเสียงราวกับว่ามันกำลังบิดตัวด้วยความทุกข์ทรมาน หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่หน้าต่างอีกบานค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ เหมือนเป็นการบอกให้รู้ว่าไม่มีทางออกจากที่นี่ได้อีกแล้ว ทำให้ทั้งสี่คนรีบวิ่งออกจากบ้านนี้โดยไม่คิดชีวิต และไม่อยากหวนกลับมายังที่แห่งนี้อีกเลย จนกระทั่งมาถึงบ้าน ชาญวิทย์ เก่งและชัด ต่างพากันเข้าไปนอนคลุมโปงอยู่ในบ้านของเก่ง จนถึงรุ่งเช้า พ่อและแม่ของเก่งต่างพากันสงสัยว่าทั้งสี่คนไปทำอะไรกันมา เด็กวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความอยากรู้อยากเห็น ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมกำลังจะพัดพาพวกเขาไปสู่ความสยดสยองที่ไม่อาจคาดคิด ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขาต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็เริ่มต้นดำเนินขึ้นทีละคน ชาญเป็นคนแรกที่สัมผัสถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ในคืนหนึ่งที่เขากำลังนอนหลับอยู่นั้น เขาได้ฝันว่าเขาเดินไปในบ้านร้างแห่งนั้น ทำให้ร่างกายของเขารู้สึกหนักอึ้ง เหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่ความมืดที่หนาทึบ เขารู้สึกถึงความเยือกเย็นที่แผ่เข้ามาจากทุกทิศทาง จนเขามองไม่เห็นอะไรเลย แต่เงามืดรอบตัวกลับบีบรัดเขาแน่นขึ้นทุกที ความรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจับขาเขาไว้ ทันใดนั้น เสียงกระแทกที่ดังขึ้นทำให้ร่างของชาญทรุดลงไปกับพื้น เขาตะโกนร้องออกมาในความเงียบ จนทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา โดยที่ตัวชาญเองกลับไม่ได้อยู่ห้องนอนของตน เขากลับนอนอยู่ที่ชานหน้าบ้าน โดยเรื่องที่เกิดขึ้น เขาได้นำไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครใส่ใจเลย เพราะคิดว่าชาญอาจคิดมากไปเอง จนในคืนนั้นเอง วิทย์ที่บ้านนั้นอยู่ไม่ไกลจากชาญ เริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติ โดยตอนนั้นเขากำลังเดินอยู่บนถนนเพื่อกลับบ้าน พอใกล้จะถึงประตูหน้าบ้านของเขานั้น ความหวาดกลัวเกาะกุมจิตใจเขาอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาดังอยู่รอบๆหูเขา ลมหายใจเริ่มถี่ขึ้น ความหนาวเหน็บแผ่ซ่านเข้าไปถึงกระดูก ร่างกายของเขาค่อยๆอ่อนล้า และในชั่วพริบตา ความมืดที่รอบล้อมเขาก็รัดแน่น วิทย์หายใจไม่ออก ร่างของเขาล้มลงสู่พื้น ราวกับเงามืดได้กักขังเขาไว้ ความเงียบก็ตามมากลืนกินทุกสิ่ง เขาพยายามที่จะดิ้นรนสุดชีวิต ไม่ว่าจะออกแรงและตะโกน แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในลมหายใจสุดท้าย วิทย์เสียชีวิตอย่างเงียบงัน ราวกับว่าเงาแห่งอาคมได้ล่อลวงวิญญาณของเขาไปสู่ความมืดนิรันดร์ เมื่อเรื่องราวเกิดขึ้น จนทำให้ต้องเสียวิทย์ไป ทำให้ทุกคนกลัวกันเป็นอย่างมาก จึงนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปเล่าให้กับพ่อและแม่ฟัง เพื่อหาทางแก้ไข แต่ยังไม่ทันจะได้แก้ไขอะไร เรื่องราวไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นอีกรอบ คืนหนึ่ง หลังจากที่ชาญได้ไปช่วยงานศพของวิทย์ ในคืนสุดท้ายนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กลับมายังบ้าน ด้วยในใจ ยังนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเอง เพราะชาญยังคงฝันร้ายซ้ำซากถึงคืนที่บ้านร้าง กลิ่นไอแห่งความแค้นของปรางยังคงแผ่ซ่านในจิตใจของเขา เขามักจะสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัวเหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ลมหายใจหนักแน่น และดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน แต่ความฝันนั้นไม่ใช่แค่ความฝัน ในทุกครั้งที่เขาหลับตา เงาของปรางจะปรากฏขึ้นอยู่เสมอ ราวกับคอยบอกบางสิ่งบางอย่างกับเขา แต่มันไม่เคยเป็นคำพูด มีเพียงแววตาที่จ้องมองมาด้วยความอาฆาตที่ไม่สิ้นสุด ขณะที่วันเวลาผ่านไป ชาญรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและจิตใจ เขารู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจเข้าใจได้รอบๆตัว เสียงกระซิบจากที่ไกลเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่ง เสียงฝีเท้าที่ไม่อาจรู้ได้ถึงที่มา ดังรอบบ้านของชาญ เขาพยายามเพ่งสติ แต่กลับถูกดึงดูดเข้าสู่บรรยากาศที่หนักอึ้ง เงาของต้นไม้ที่แกว่งไกวอยู่ในสายลม เริ่มยืดขยาย กลายเป็นรูปร่างที่เขาจำได้ดี เงาของปรางปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้มาอยู่ไกลจากเขาอีกต่อไป เงามืดนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ จนชาญรู้สึกถึงความเยียบเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาถึงผิวหนัง ทำให้ขนลุกในทันที ในขณะที่ความกลัวกดทับอยู่ในหัวใจ เขาเริ่มรู้สึกถึงการบีบรัดของสิ่งที่มองไม่เห็น เส้นเลือดในร่างกายดูเหมือนจะตึงราวกับถูกบีบอัด ความเจ็บปวดนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาเริ่มชาด้าน ขณะที่เงาของปรางลอยวนอยู่รอบตัว ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ยออกมา แต่การปรากฏตัวของเธอเหมือนเป็นการทวงคืน สิ่งที่ชาญไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วในช่วงเวลาที่หัวใจเต้นครั้งสุดท้าย ชาญทรุดตัวลงกับพื้น ดวงตาเปิดโพลง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปาก ความตายของเขาเงียบงันและแฝงด้วยเงาแห่งอาคม ที่เกาะกุมไม่ปล่อย ในขณะนั้นเอง เสียงนกบินราวกับแตกรัง พ่อและแม่พร้อมใจกันเดินออกมาดู จึงพบว่าร่างของชาญนั้นร่วงลงกับพื้น ทั้งสองพากันวิ่งมาดูลูกกันอย่างตื่นตกใจ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะตอนนี้เหลือเพียงร่างที่ไร้ชีวิตของชาญ สร้างความเสียใจให้กับพ่อและแม่เป็นอย่างมาก แล้วงานศพของชาญก็ดำเนินมาจนถึงวันเผา ความเงียบงันยังคงปกคลุมหมู่บ้าน เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ ส่งเสียงแว่วเข้ามาในจิตใจของเก่งและชัด ราวกับเสียงกระซิบจากโลกวิญญาณที่ยังคงติดตามพวกเขาอยู่ ความสูญเสียของชาญและเก่ง ยังคงสดใหม่ในความทรงจำของทั้งคู่ ความกลัวที่มีต่อวิญญาณและอาคมที่แฝงอยู่ในอดีต ยังคงบีบคั้นจิตใจของพวกเขา พวกเขารู้สึกถึงเงาแห่งความตายที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป พ่อและแม่ของทั้งสองไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากพาทั้งคู่ไปบวช ณ วัดใกล้บ้าน วัดที่ตั้งอยู่กลางทุ่งเงียบสงบ แต่แฝงด้วยพลังแห่งความสงบสุข ในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ การบวชคือทางออกเดียวที่อาจช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากเงามืดที่คอยไล่ล่า วิทย์และชาญตัดสินใจยอมรับการบวชด้วยความเต็มใจ แม้ในหัวใจยังคงมีความกลัวอยู่ก็ตาม การเตรียมบวชถูกจัดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่แฝงด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ผ้าเหลืองที่ถูกตระเตรียมไว้ วางเรียงรายบนหิ้งบูชา ราวกับเป็นเครื่องหมายของการชำระล้างจิตใจ จากอาคมและความแค้น ที่สะสมอยู่ในชีวิตของพวกเขา พระภิกษุผู้เป็นอาจารย์เตรียมพร้อมสำหรับพิธีกรรมที่จะนำพาทั้งสองเข้าสู่เพศบรรพชิต ทั้งสองยังคงอยู่ในร่มเงาของศาสนา รู้สึกถึงความปลอดภัยและการปกป้องจากอำนาจที่มองไม่เห็น ราวกับวิญญาณของเพื่อนสนิททั้งสองที่จากไปได้รับการปลดปล่อยไปพร้อมกับการบวชครั้งนี้ ความแค้นที่เคยหลอกหลอนพวกเขาได้จบลง แต่ในความสงบเงียบนี้เอง ความทรงจำยังคงทิ้งร่องรอยไว้อย่างลึกซึ้ง เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่าง แม้จะถูกลบล้าง แต่จะไม่มีวันถูกลืม